สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกับช่องยายลองนะคะ เอายายลองไปใช้แล้ว มาลัดพี่ไปพุ่น ยายกระได
อันนี้ต้น
ต้นนี้ตาม ฮะ
ต้นนั้นเก็บนั่นไหมหั่น
ต้นไหน
เห็นบ่น่ะ
โอ้ ต้นนี้บ่ค่ะ
เต็มต้นอยู่หั่น
จ้า ยาย ไปลัดพุ่น <laughs> กลับเลยไหม
ว่าจะล้างจานให้ป้าแตน แต่ว่า
นี่ค่อยอันนี้อยู่
จะล้าง
นี่ ค่อยทำคลิปอยู่ตอนนี้ ไป
วันนี้จะมาล้างจานให้ป้าแตนว่าหรือเปล่า
นะคะ วันนี้นะคะ ยัง เนี่ยยายนะคะ
ว่าดิ เอาหรือเปล่า เปิดแล้วนี่นะ
เปิดแล้วจ้ะ ไป ยายไปเลย จ้ะ ตอนนี้นะคะ
วันนี้นะ จะไปล้างชามให้ป้าแตน เพราะว่าป้าแตนไม่มีเวลา ทัวร์ห้ามลงนะ เพราะว่ายายเต็มใจจะช่วยลุง
จ้ะ ไป
เก็บมะพริกให้และแบ่งครึ่งกัน
เราแบ่งให้ลุงแล้ว
แบ่งแล้ว แต่ยังไม่หมด
แต่มันมดคันไฟเข้าเนาะ
มันมดเยอะ
ต้องใส่ถุงมือมาเก็บ ถ้าจะเก็บจริงๆ นะยาย
ไม่พายชิดหมด
โอ้
ไปเลย
สวัสดีค่ะลุง เอาแผ่นสังกะสีมาได้ใส่คือยาวเธอเนี่ย
ว่าเป็นรักมากครับ
ไปลักมาได้ใส่
ตั้งกล้องเลย
จ้ะ
เป็นเสียงลุง ลุง ลุง สร้างประเด็นอีกเด้นี่
เอาอีกแล้วเจ้านะ เว้าอีหยัง แอดชิดเจ้าเว้าอีหยัง
สร้างภาพขนาดนี้
เอาค่อยเห็นแล้ว
ร้อยวันพันปีว่ามา
โอ้ย กูเศร้าเลยแบบนี้เถอะ อ๋อ เศร้าเลยแบบนี้นะ
บอ มาเก็บพริกก็เลยเห็นอันนี้ ยายลองก็ล้างให้
ร้อยวันพันปีดีแล้ว นางเอกมาล้างให้นี่ขอบคุณเลย
โอเค โอเค โอเค
เออ
น้อยนักเลยมีนางเอกมาล้างให้นะติ
น้อยนักแล้วมีนางเอกมาล้างถ้วยเลย จะบอกให้นะ ค่อยไม่ได้สร้างประเด็น ค่อยเห็นแล้วมันก็ค่อยอยากช่วย เพราะว่าไม่เคยมาช่วย ก็ช่วยไปซะ จบ แม่นบอก แม่พี
จ้า ป้าเบิ่งเด้อเจ้าปุบปับเพิ่นแหงนเบิ่งหน้าเบิ่งเจ้าบุญยาย
ใคร
เจ้าปุบปับพุ่น
เจ้าปุบปับ
เจ้าขนุนบ่ พวกเพิ่นแนมเจ้า
พากไปด้วยค่ะ พากไปด้วย พากไปด้วยนะคะ
พากยังไง
พากเลย อยากพากอะไรก็
อยากพากอะไรก็พากไปเลย เป็นครั้งแรกนะคะที่ยายลองมาล้างจานให้ป้า วันนี้พอดี
ใช่
บังเอิญยายมาเก็บพริกแบ่งป้านะ เข้ามาก็เลย
เดินเอาพริกมาให้
จ้ะ ก็เลยช่วยล้าง
เห็นแล้วก็ล้างไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้คิดอะไรหรอก ไม่เห็นก็ไม่ล้าง ขยะอยู่ไหน แต่ว่าได้ขยะบ่มี
เด้ถุงดำ
ฮะ
ถุงดำมีจ้ะ
ถุงดำนะยาย
พอลอง
ฮะ ถุงดำ
ถุงดำก็ไม่ได้อ้าเนาะ
เจ้าตั้งไว้ก่อนแล้วค่อยเอาทิ้งก็ได้
ทำอะไรคะ ข้างครัว
มื้อนี้ฝนสิตกแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ก็มืดฝนอยู่
พายุเข้าอย่างหนักเลย
เออ ตอนนี้แอดชิดก็ยังแซวนะ พายุเข้าหนักว่าซั่น เข้าหนักย้อนหยัง ย้อนพายุเข้า
ย้อนพายุเข้า ใช่ ถูกต้อง
แม่นอีหลีได้พายุเข้า เออ พายุเข้าอีหลีได้แอดชิดเอ้ย
พายุละ
พายุอยู่แล้ว เพราะนานทีนางเอกจะมาล้างชาม
โอ้ เป็นนางเอก เป็นระดับมาดามเลยเนาะ
มาดาม
ระดับมาดามมาล้างจานให้ป้า
มาดามนี่จะทำให้ก็ให้ ทำให้นะ ไม่ทำก็ได้นะ เพราะว่าเป็นมาดาม
เป็น
ใครอยู่ มาดามนี่นั่งกินนอนกินนะ
เออ
ก็มาดามอะ มีคน
มีแต่คนพิการนั่นแหละแม่ นั่งกินนอนกินเนี่ย
อีหยัง
มีแต่คนพิการเท่านั้นแหละ
มันบ่ได้
อัมพฤกษ์อัมพาตอะรุ่นนั้นน่ะ
นั่งกินนอนกินคือว่าคนมีศักดิ์ศรี
บ่นี่อันจะกินได้แม่ อัมพฤกษ์อัมพาตแดก
มันสิฆ่าแม่เด้อลูก
เอาก็นั่งกินนอนกินเนาะ แม่นบ่ยายชิ
นั่งกินนอนกินคือหมายความว่าคนมี
มีคนป้อนพร้อมก็คือว่าเนี่ย นั่งกินนอนกินมีคนป้อนพร้อม
ป้า มื้อนี้สิล้างถ้วยเสร็จบ่มื้อนี้เนาะ คนสิซอยก็มีเด้อค่ะนี่ แอดชิดสิมาซอยอยู่ เพิ่นว่าสิให้น้ำท่วมบักกอก
เบิดแหละ ถ้วยสองสามใบหนึ่ง
ถ้าแอดชิดมาล้างด้วยน้ำท่วมมากกอกแน่นอน
โอ้ย มันว่ามันช่าง
แต่ข้อยก็บ่อยากให้ล้างอยู่ ข้อยย้านน้ำท่วมเขาข้อย จ้ะ ปีนี้มันยังบ่ท่วมเด้ ข้อยก็ย้านมันท่วม
พ่อกระเทินเนาะ
พ่อกระเทิน
เทปูนใส่เสียงมันแล้ว
ไป
เนี่ย
โอ้ย ตอนเขาเห็นก็ข้อยก็ไปดูเขา เขาเสียหลายเนาะ
อันนี้มาดามใหญ่นะคะ แต่มาดามน้อยนะไปโรงเรียนแล้วค่ะ มาดามน้อยไปโรงเรียนแต่เช้าวันนี้นะคะ
เวลาเราล้างเสร็จก็ถู อันนี้มันจะได้ขาว ฝอยนะ
เขาจะตั้งให้ตรงนี้นะ
จักฝอยอยู่ไสล่ะจ้ะ
ฝอยแบบ
เอาส่ำนั่นล่ะ
เอาส่ำนี้โลด
จ้ะ
ส่ำนี้ก็ส่ำนี้
มาดามน้อยเพิ่นไปโรงเรียนเมื่อเช้านะ แม่หวัดดีจ้า เพิ่นว่าเพิ่นตื่นเต้น เพิ่นไปโรงเรียนสองมื้อได้ยาย จ้ะ มาดามข่อยนะ ไม่ใช่มาดามนะ มาดามนะ น้องโพย อันนี้มาดามของแท้นะคะ แต่มาดามน้อยไปโรงเรียนนะคะมื้อนี้นะคะ ป้าเพิ่นบ่อยู่ก็เงียบอยู่ได้เนาะยายเนาะ เออ ยามเพิ่นอยู่นะ โอ้ยเนาะ เพิ่นไปสอนนำยายลองเนาะ แต่ช่วงนี้ไคแน่ว่าลูกเขียดก็หมดนาแล้ว เห็นไหม จะเบิ่งเอาเพิ่นละจะไปลอยน้ำ
ยาย อย่าล้างใส่ตัวนั้นเด้อ นั่นๆๆ เบิ่งทางเตอร์นะ
ยาย จ้า ไปล้างฝั่งนู้นจ้ะ ยายหันไปทางนู้นเลย
ยายไม่ต้อง ไม่ต้อง ตัวนั้นแหละมันลงน่ะ
ให้ล้างตัวไหน ให้ล้างตัวนี้บ่
เออ ให้ล้างตัวนี้แหละ ไม่ต้อง
เอายาย ให้ล้างใส่ตัวนี้
เอาเบิ่งดูทางเตอร์เจ้าน่ะ เบิ่งทางเตอร์
มันไหลลงไปทางใต้ เออ จ้า เอามาตรงนี้แหละ
เออ เออ ตัวนี้ล่ะ เออ แม่นบ่ บ่ไหลแล้วค่ะ แม่นบ่
จ้า
บ่ไหลแล้ว
ค่ะ แม่นละถึกแล้วยาย
ที่ใส่ช้อนใส่ชามเขาเลย
นั่นน่ะ กระป๋องนะข้างๆ นะยาย ป้าแตนจะเอ็ดแบบ
มื้อนี้สิไปหาเก็บเห็ดติ บ่ยาย เห็ดมันออกอยู่ติเห็ดน่ะ
ไปเบิ่งซื่อๆ นี่แหละ
ไปเบิ่งซื่อๆ
บ่มีอันถ่าย
บ่ ไปถ่ายป้าเพกให้เขาเบิ่งติ
เอ้า เพิ่นบ่ได้ถ่ายพระเอกชิดเลย
บ่ เจ้าสิไปถ่ายป้าเพกให้เขาเบิ่งติ
เออ ไปถ่ายป้าเพกนี่ล่ะ
เออ ไปหาเลาะเบิ่งเนาะ มื้อนั้นก็ยังมีแต่ดอกเฒ่าๆ
เฒ่าๆ ก็คือเห็ด
เฒ่าคือคนไปหา
เมตร 74
มื้อนั้นยังได้ เอ้า
ยาย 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 มันไปทางนั้นเลย นี่มันไหลออกมา
บ่ได้ เขาก็เอาอยู่นี่ บ่ได้ล้างอันไหน
ใครจะดอกมันออกมานี่ ใครจะไป
เอามานี่
จ้ะ ใครน่ะมันไหลออกมาทางนี้
เออ มันโหเด้อฮะ แล้วมันไหลออกมานี่
น่าจะให้อันช่างตั้มมาทำให้ใหม่เนาะ ทำช่องระบายน้ำออกไปใหม่นะ
เออ ก็นี่แล้ว มัน 2 เมตร 74 เนี่ย
เอามาส่องดูดิ เดี๋ยวให้เขามาทำให้
2 เมตร 74
ไม่ต้องส่อง
เออ
เดี๋ยวให้ช่างตั้มมาดูให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สหายลุงพลนะคะ มาดามนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้เสาตั้งเสาหนึ่ง ก็ยังว่าเสาได้ตั้งอีกเสา